Yeah, yeah, let's go.
สวัสดีครับ ผมวิทย์ UROX นะครับ ไม่เล็กนะครับจะบอกให้ วันนี้ผมจะมาแนะนำแบรนด์ UROX นะครับผม สินค้าผมก็เป็นแบรนด์ชั้นนำของประเทศไทยอยู่นะครับผม ติด เอส เอ็ม อี ของหนึ่งในเมืองไทย จำหน่ายสินค้าเกี่ยวกับพวกปืนลม สว่านลม สายลม แล้วก็อุปกรณ์ลมปั๊มลมทุกชนิดครับผม สินค้าก็มีหลากหลายครับผม แต่วันนี้ผมจะมาแนะนำสินค้าเกี่ยวกับงานไร้สายครับผม เป็นเจียร์ไร้สายของ UROX นะครับผม การใช้งานก็ใช้ได้หลากหลายครับผม การใช้งานของเครื่องก็จะปรับรอบได้นะครับผม มี safety แบตสามารถใช้ได้ถึง สอง ชั่วโมงนะครับผมในการตัดสินค้าตัวนี้ถ้าลูกค้าสนใจก็มาดูได้ที่ฮาร์ดแวร์อยุธยาครับผม ถ้าพี่ช่างสนใจนะครับ อยู่ละแวกใกล้เคียง ผมเป็นคนดูแลเองครับผม การรับประกันการใช้งานอะไร ติดต่อผมได้ที่ฮาร์ดแวร์อยุธยาครับผม เจียร์ตัวนี้ก็การปรับรอบ ปรับรอบได้ครับผม มีมีสามโหมด มีรอบขัดเบา ตัดหนัก เจียหนักได้ครับ ปรับได้สามระดับครับผม แบตชาร์จอยู่ประมาณสองชั่วโมงนะครับผม
Okay.
อุปกรณ์ในเครื่องก็ มีบาโซ่ตัดไม้นะครับผม อันนี้ตัดได้ทุกอย่างครับ ยกเว้นตัดใจครับผม แล้วก็มีใบ ใบขัดใบตัดอยู่ในชุดอุปกรณ์ทั้งหมด สินค้าเราไม่ได้มีดีแค่เจียไร้สายนะครับ เรายังมีอุปกรณ์อื่นอีกมากมาย สินค้าหลากหลายครับ มีสกัด มีปั๊มลมครับที่เป็นตัวชูโรงครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจพบกันได้ที่ฮาร์ดแวร์อยุธยาครับผม รับประกันสินค้ามีคุณภาพทุกตัวครับผม มีรับประกันทุกชิ้นส่วน ติดต่อผมได้ครับที่ฮาร์ดแวร์อยุธยาครับผม สวัสดีครับ
I fight to strive. One day I'll have what I want. I want the whole world in the palm of my hand. I got.